วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันนี้เป็นวันพระแรมแปดค่ำเดือนสี่ เมื่อคืนนี้ก็ เมื่อวานนี้ก็ฝนตก เมื่อคืนนี้ก็ฝนตก <laughs> รู้สึกรู้สึกว่าชุ่มฉ่ำแล้ว ในถิ่นของเรา พอก่อนหน้านี้รู้สึกว่า แห้ว อับเฉาแห้งแล้ง ดูต้นไม้ภายในวัดก็รู้สึกว่า <laughs> ขาดน้ำนะ แต่พอฝนลงมาแล้วก็ดูดูแล้วทั้ง นก ร้องเสียงสนั่นหวั่นไหวตอนเช้านะ ดีอกดีใจ <laughs> ฝนตกนะ แต่เมื่อเช้านะก็ พอออกจากมาจากห้องก็ลินพลำๆพอไปบิณฑบาตจริงๆก็ฝนก็หยุด แปลว่าฝนปีนี้รู้จักความอยู่หลวงพ่อว่านะไม่ตก ลิน ลำ พระสงฆ์บิณฑบาต เวลาพระสงฆ์จะออกบิณฑบาตก็หยุดให้ซานะเดี๋ยวนี้กำลังแดด แสงสว่างจ้าออกมาแล้วเนี่ย <coughs> แล้วก็วันนี้เป็นวันพระ ศรัทธาญาติโยม ทุกคน ถึงอย่างไงก็ตามหลวงพ่อว่าให้ดูให้ดูพระสงฆ์ ดูอย่างหลวงพ่อหลวงพ่อเนี่ยพระสงฆ์อยู่ในวัด ท่านรักษาศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด ประจำ แล้วก็อยู่ในหลักพระธรรมวินัย พวกเราเป็นอุบาสกอุบาสิกา อย่างน้อยก็มีศีลห้า ถ้าว่าหนักหนาในศีลห้าพระพุทธเจ้าก็คงจะไม่บัญญัติ เพราะพระพุทธเจ้าสยามภูรู้แจ้งโลก รู้อดีตอนาคตปัจจุบันมันจะหนักไหมเพียงศีลห้าที่บัญญัติขึ้นมา พระพุทธพระพุทธองค์คงรอบคอบแล้วจึงบัญญัติให้สำหรับ ฆราวาสญาติโยมผู้อยู่เป็น ดำรงชีพแบบฆราวาส ก็ไม่คงจะไม่หนักหนา แล้วก็มีความร่มเย็นเป็นสุขอีกต่างหาก ถ้าหากว่ามีศีลและธรรมคุ้มครองทุกคน ถ้าหากว่าทุกคนขาดศีลธรรมการอยู่ด้วยกันก็รู้สึกว่าจะหาความสงบ ทางด้านจิตใจไม่ได้ต้องระแวงระแวง ระแวงแคลงใจกัน จะมีอะไรเกิดขึ้นในชุมชนและสังคมของพวกเรา ในพระพุทธเจ้าท่านมองเห็นแล้วไม่แต่บัญญัติความผาสุกให้กับชุมชน เพราะนั้นพวกเราเป็นพุทธศาสนิกชนก็ควรจะ ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอน คงไม่ยากจนนะขนาดพระ เป็นพระสงฆ์องค์เจ้า อย่างหลวงพ่อเนี่ย พวกเราคิดดูซิว่าถ้าพระพุทธเจ้าบัญญัติขนาดนี้แล้วนะก็คงจะเป็นพระที่อดอยาก เพราะว่าพระวินัยเพราะไม่มีการทำมาหาเลี้ยงชีพมีแต่บิณฑบาต แต่ขนาดบิณฑบาตเพียงแค่นี้ศรัทธาญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา ก็ดูแลพระสงฆ์หลวงพ่อไปณสถานที่ใดเขาว่าอดอยากก็ยังไม่เคยเจอนะ ในชีวิตของหลวงพ่อแต่ว่าอนาคตไปต่อไปภายภาคหน้านั้น เรื่องอนาคตนะ แต่ปัจจุบันจนถึงอดีตที่ผ่านมา หลวงพ่ออยู่ ก็ไม่ถึงกับว่า อดอยาก พอเป็นพอไป บางทีก็ลงบ้างบางทีก็ขึ้นบ้าง จะให้เสมอสม่ำเสมอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะอติเรกราบ มันมีขึ้นมีลง โลกอนิจจัง เราจะให้เสมอต้นเสมอปลายเป็นไปได้ยังไงฮะ อันนี้ก็คือการเป็นอยู่ของพระสงฆ์แต่นี้ครับเป็นฆราวาสก็เหมือนกันพระพุทธเจ้าก็คงจะ มองดูแล้วว่าศีลห้าเนี่ยคงจะเหมาะ สำหรับฆราวาสญาติโยมทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชาย สำหรับพระสงฆ์ที่บวชมาในพุทธศาสนาก็ควรศีลศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ผมมาฝึกหัดดัดนิสัยภายใน คงจะใช้ กฎกติกาเขาเท่านี้กับมันน่าจะเป็นไปได้เพียงพอ ถ้าว่าพวกเราอยู่ในกรอบทั้งฝ่ายพระทั้งฝ่ายฆราวาส ก็ น่าดูน่าชม น่าเคารพนับถือเลื่อมใสด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะศรัทธาญาติโยมนะ นะ นี่นะวันนี้ก็เป็นวันพระพวกเราก็อย่างน้อยก็ต้องมีศีลห้าล่ะ รักษาไว้ถ้ามากกว่านั้นก็ควรจะศีลห้าประจำ เป็นนิจศีลไว้ก็ดีนะสำหรับผู้สูงวัยผู้สูงอายุนะ ถ้าว่าผู้น้อยผู้หนุ่มอยู่เออเอาการดำรงคงชีพหาเลี้ยงชีพหาเลี้ยงชีพ ก็จะต้องปากกัดตีนถีบก็ว่ากันไป แต่ผู้สูงวัยขึ้นมาแล้วก็ พอเป็นไปได้แล้วก็น่าจะปล่อยวางหันหน้าเข้าสู่วัดวาศาสนา ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมหาหนทางของตนเองต่อไปภายภาคหน้า เพราะชีวิตของพวกเรา มันจุดช่วย มันสุดช่วยรวยแหลมไปเรื่อยๆไม่มีความว่าจะ หนุ่มจะสาวไปข้างหน้า มีแต่เฒ่าแก่ชราไปก็สุดช่วยรวยแหลมก็ไม่น่าจะผิดหลวงพ่อว่านะ เพราะ ร่างกายก็อ่อนหวยอ่อนหวยโรยแรงไปเรื่อยๆ เพราะอายุแก่นะ แต่ถึงยังไงก็ขอให้จิตใจของเราเข้มแข็งเท่านั้นแหละท่าน ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม ให้อยู่ในกรอบ ของศีลธรรม ถึงจะไปยังไง เราเกาะศีลธรรมอยู่ในจิตใจ ใจของเรากับมีหลัก มีหลักยึด คือยึดหลักธรรมคำสอน เราก็มั่นใจนะมั่นใจในระดับ ที่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรให้เสียหาย เราไม่ได้ทำความชั่วเสียหายอย่างอื่น ถึงยังไงเราต้อง ต้องเป็นคนดีไปดี ในอนาคตของเราก็ต้องดีเพราะเราทำดีไว้แล้วนะ ดังนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะคณะสัตยาญาติโยมทุกคนเมื่อวานหลวงพ่อก็ไป ได้แสดงธรรมอยู่ที่วัดป่านาคูนที่หลวงปู่ ประสาน ที่ท่านบวชมานานท่านก็ได้มรณภาพลงไปเป็นลูกศิษย์หลวงปู่บุญมี ที่อยู่นาคูน นั่นแหละหลวงพ่อก็ได้เน้นย้ำกล่าว เตือนพุทธบริษัทสี่ เมื่อวาน พุทธบริษัทสี่ก็คือภิกษุสามเณรแต่ก่อนภิกษุณีนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะภิกษุภิกษุณี ภิกษุณีบวชเป็นพระนะ อะไรภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานะ แต่ทำไมทุกๆวันนี้จึงมีการถกเถียงกันทั้งที่พุทธบัญญัติมีภิกษุณีอยู่แล้ว คือภิกษุณีเป็นฝ่ายผู้หญิง สมัยศึกสงครามพวกเราก็รู้กรุงศรีอยุธยา พม่าเข้ามาตีสมัยนั้น แตกแหลกลานกัน เออประเทศไหนต่อประเทศไหนผลที่สุดสมัยก่อนมันยิ่ง การศึกสงครามนั้นก็ปล้นบ้านนะปล้นบ้านปล้นเมืองเมืองนั่นแหละ แต่นี้ผู้หญิงจะไปออกอยู่ตามลำพังก็ไม่ได้ต้องก็อยู่ใน กรอบ ผลที่สุด ภิกษุณีก็เลยสาบสูญ สาบสูญจากพุทธศาสนาพอมันหมด แต่ปล่อยไว้ก็ไม่ได้เพราะมันเป็นเพศที่อ่อนแอ ก็มีแต่ฝ่ายแต่พระ เพราะนั้นประเทศไทยของเราจึงไม่ยอมรับว่าภิกษุณีมี มีแต่ภิกษุสามเณรเอาสามเณรเข้ามาแทน เป็นพุทธบริษัทสี่สามเณรก็ล่อยหลอไปแล้วทุกวันนะ เพราะทางรัฐบาลเขา ให้เรียนหนังสือ จนถึงม หก ส่งให้เรียนเพราะนั้น สามเณรก็มีแต่ผู้ใดลูกหลานผู้ใดเออเอาเข้ามาบวชแล้วก็เรียน มาเรียน มัธยมในการเป็นบวชเป็นสามเณรอยู่อันนั้นก็พอมีอยู่บ้างอยู่ในเมืองแต่ ฝ่ายพระกรรมฐานอย่างพวกเราเนี่ยอย่างที่หลวงพ่อเนี่ยสมัยก่อนไม่มีกฎหมายเขาไม่ได้บังคับ พอจบป สี่ แล้วก็ สุดแท้แต่ใครจะไปทำมาหาเลี้ยงชีพกับพ่อแม่ หลวงพ่อจะได้บวชจบป สี่ มาก็เลยบวชเป็นสามเณรมา นี่แหละพุทธบริพุทธบริษัทสี่เขาจัดว่าเป็นสามเณรมาแทน ภิกษุสามเณรอุบาสกก็คือโยมผู้ชายอุบาสิกาก็คือโยมผู้หญิง พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าภิกษุสมัยนั้นก็วิตกกังวลพุทธบริษัทสมัยนั้นเอ๊ะเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วเนี่ย พระพุทธศาสนาจะดำรงทรงอยู่ได้อย่างไรใครจะเป็นต้นหลัก ใครจะเป็นนายกใครจะเป็นประธานาธิบดีแทนพระพุทธเจ้าลักษณะอย่างนั้นแหละ เออ พอมีองค์ องค์ไปองค์แทนใช่ไหมล่ะเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วก็ต้องมีองค์แทน พระพุทธเจ้าจะมอบหมายมอบฝังให้กับองค์ไหน ที่เป็นพระเถระผู้ใหญ่เพราะว่าพระโมคคัลลากับพระสารีบุตรเนี่ย ก่อนปรินิพพานก่อนพระพุทธเจ้าปรินิพพาน เพราะสาวกทั้งสองต้อง ตามขนบธรรมเนียมปรินิพพานก่อนพระพุทธเจ้านะ แต่นี้ต่อมาก็ยังมีพระ เถระผู้องค์อื่นๆอย่างพระ อานนท์ พระอุบาลีพระมหากัสสปะอย่างนี้ พระพุทธองค์จะมอบให้กับใครเป็นศาสดาแทนพระพุทธเจ้า พระสงฆ์ทั้งหลายก็ สงสัย เออ แล้วก็ ในในครั้งต่อไปนี่ หลักพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเนี่ยผู้หนึ่งเอาอันหนึ่งเข้ามาผู้หนึ่งเอาคนหนึ่งเข้ามาแทรกแซงเข้ามา แล้วจะทำยังไงจะไม่เปื้อนเปิดเลอะเทอะไปอีกหรือหรือ อันนี้พระสงฆ์ก็ถาม เด็กจะกราบทูลถามพระพุทธเจ้า พระองค์บอกว่าพระองค์ถามข้อที่หนึ่งว่า เมื่อพระพุทธองค์ปรินิพพานไปแล้วเนี่ย จะทำยังไงใครจะเป็นศาสดา แทนพระพุทธองค์ พระพุทธองค์บอกว่า เมื่อเราตถาคตผ่านไปแล้วปรินิพพานไปแล้วตายไปแล้วพูดง่ายๆธรรมและวินัยนั่นแหละจะเป็นศาสดาของพวกเธอท่านทั้งหลาย ให้พวกเธอท่านทั้งหลายยึดหลักพระธรรมคำสอนหลักพระธรรมวินัยของเราตถาคตเป็นศาสดาแทนเรา พระองค์บอกกล่าวอย่างนั้นเพราะนั้น พวกเราท่านทั้งหลายจึงยึด ศีลและวินัยที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้แล้วนั้นปฏิบัติอย่างไร ก็เดินตาม เดินตามหลักธรรมพระธรรมคำสอน แต่ในคำปัญหาที่สองว่า เมื่อพระองค์ปรินิพพานไปแล้วอาจจะมีธรรมคำสอนแทรกเข้ามา เออแล้วจะเอา จะเอาอะไรเป็นหลักเป็นกฎเป็นเกณฑ์ พอหลักธรรมคำสอนอาจจะแปรปรวนไปต่อไปภายภาคหน้า พระพุทธองค์ก็บัญญัติ อันนี้คือบัญญัติให้นางโคตมีนะเป็นผู้ถามนะพระพระแม่เลี้ยงพระองค์ก็ถามว่า ลักษณะตัดสินธรรมวินัยแปดประการ ธรรมเราใดเป็นไปเพื่อความกำหนัดย่อมใจ อันนั้นไม่ใช่หลักธรรมคำสอนธรรมใดเป็นไปเพื่อเพื่อความมากมาก เป็นเป็นการไป เป็นไปเพื่อเครื่องมักใหญ่ไฟสูง อันนี้ให้พวกเราดูในนวโกวาทนะลักษณะตัดสินธรรมวินัยของพระพุทธเจ้านะแปดประการนะอยู่ในนั้นแหละ เออ มันล้วนแล้วแต่แค่ว่าเอาจุดยืนที่พระพุทธเจ้าบอกท่านตรัสไว้แล้วนะ มันเป็นคล้ายๆกับว่าเอามาออกมาจากจิตใจทั้งนั้นทำเราได้เป็นไปเพื่อความทะเยอทะยานมักใหญ่ไฟสูง เออลืมเจ้าของลืมตัวเองลักษณะอย่างนั้นนะไม่ใช่หลักธรรมคำสอนของพุทธะ หลักธรรมคำสอนของพุทธะเนี่ยเป็นผู้รู้เท่ารู้ทันรู้จักปล่อยวาง รู้จักสูงรู้จักรู้จักรู้จักต่ำรู้จักสัมมาคารวะ ให้ใช้สติให้ใช้ปัญญาในการเป็นอยู่ให้รู้จักฐานะของตนเองลักษณะอย่างนั้น ถ้าเรา อ่านใน ลักษณะตัดสินธรรมวินัยของพระพุทธเจ้านะหลวงพ่อก็จำไม่ได้ แต่มันเกี่ยวข้องมาหลวงพ่อก็กล่าวให้ฟังให้พวกเราไปศึกษาเนี่ยอยู่ในธรรม ในหนังสือธรรม นวโกวาทลักษณะตัดสินธรรมวินัย นี่แหละ แต่ได้หลวงพ่อก็มาพูดเมื่อวาน หลวงพ่อก็บอกว่าดูก่อนไม่ใช่ดูก่อนดูพี่น้องทั้งหลาย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายพระสงฆ์ทั้งหลายน้องนุ่งทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายทุกองค์นะทุกระดับนั่นนะ ไม่ใช่ว่าเป็นพระแก่อายุมากแล้วจะไม่ทำความเสียหายไม่มี ในวงการสงฆ์ หลวงพ่อก็บอกว่าเนี่ยหลวงพ่อไม่ได้สอนพระนะ ไม่ได้แนะนำไม่ได้สอนพระสงฆ์องค์เจ้า เพราะหลวงพ่ออยู่ในสถานะนี่จะไปสอนพระได้ยังไงใช่ไหม มีแต่เตือนกันท่านเองการอยู่ด้วยกัน การอยู่ด้วยกันก็ตักเตือนกันเพราะ หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านได้ตรัสไว้แล้วนะธรรมคำสอนของเราตถาคตนั่นแหละ จะเป็นศาสดาของพวกเธอท่านทั้งหลาย เราจะเป็นศาสดาแทนพระพุทธเจ้าได้ยังไงจะไปสอนพระได้ยังไงใช่ไหมล่ะ หลวงพ่อก็เนี่ยนะให้พวกเราพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆเนอะ ให้เคารพหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า สิ่งไหนที่มันไม่ดีอย่าทำอย่าคิดอย่าทำอย่าพูดในสิ่งที่มันไม่ดีนั้น สิ่งไหนก็ตามที่มันผิดล่อแหลมต่อหลักธรรมพระธรรมวินัย เอออย่างโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าไปดื่มอย่าไปดื่มอย่าไปกินอย่าไปใช้ ในที่มันผิดพระธรรมวินัยมันใกล้เคียงอันตราย ถึงจะไม่ เป็นสุราก็เถอะนะ เป็นกัญชายาฝิ่นยาบ้าก็เถอะนะ จะเป็นอะไรก็ตามนะกินเข้าไปมันเมา เออมันเมาทำให้ขาดสตินะนะจุดนั้นแหละจนที่ขาดสตินะจะเป็นตน เป็นจุดที่ไม่ดี เออเพราะว่าทำ จิตใจของเราเมา ด้วยกิเลสราคะโทสะโมหะก็มากมายอยู่แล้ว อย่าไปเอาของมึนเมาอย่างอื่นเข้ามาอีกนะไม่น่าจะถูกนะ บางทีบางครั้งนะทั้งที่เป็นพระ ใส่ผ้าเหลืองหัวโล้นอีกต่างหาก พอเห็นตำรวจเข้ามาวิ่งไปคนละทิศทางดูดูแล้วเห็นโอ้เออ น่าสลดหดหูน่าสลด จิตใจเพราะเหตุไรเพราะว่า พุทธบริษัทของพวกเราเนี่ยทำตนไม่ดี ทำผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองทำผิดต่อหลักพระธรรมวินัย ทั้งที่บวชเข้ามาก็เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้กราบได้ไหว้เคารพสักการะ เป็นที่ตายใจแต่ทำกับตน ทำประพฤติตนไม่ดีอย่างนี้แหละ เพราะนั้นหลวงพ่อจึงบอกกล่าวเตือน ให้พุทธบริษัทสีทั้งหลายช่วยกันดู ดูพระสงฆ์ก็ดูศรัทธาญาติโยมญาติโยมก็ดูแลพระสงฆ์ ไม่ใช่ว่าดี ร้ายช่างดีสิดีช่างสงฆ์ไม่ใช่นะต้องดูกัน หลวงพ่อก็เตือนสำหรับศรัทธาญาติโยมก็เตือนพุทธบริษัท ของพวกเราให้อยู่ในศีลในธรรมเนอะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะให้มีศีลห้าไว้เนอะ ถ้าไม่มีศีลห้าก็ให้มองศีลห้าไว้ ให้ยึดไว้ อย่าให้ทำผิดกฎหมายบ้านเมืองเขา ถ้าทำผิดกฎหมายบ้านเมืองนั่นนะ มันช่วยกันไม่ได้แหละถึงจุดนั้นแล้วนะ อันนี้ทางนี้ทางนั้นไม่ใช่จะเตือนแต่คนอื่นนะเตือนหลวงพ่อด้วยเหมือนกันนะ หลวงพ่อยังมีลมหายใจเข้าออกอยู่ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะ ด้วยเจตนาเนี่ยหลวงพ่อคิดว่าไม่มีในใจของหลวงพ่อนะ ถ้ามันมีก็อาจจะมี ไม่เจตนาไม่รู้ว่ามันจะผิดนะ จุดนั้นเราก็ต้องระเวียงระวังอีกเหมือนกัน ต้องถามท่านผู้รู้ว่าอยู่เสมอ พออยู่ในวัดของเรากันเนี่ย มีหลายระดับที่ที่มาเกี่ยวข้องแล้วก็ถามคนนั้นถามคนนี้ การเป็นอยู่ของเราเป็นยังไง ถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัยไหม ถูกต้องตามกฎหมายบ้านเมืองเขาไหม เราอยู่ในโลกมันต้องเป็นอย่างนั้นนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ ในหลักครั้งในครั้งพระพุทธเจ้าก็เหมือนกันนะ ถ้าภิกษุทำผิดเนี่ย ทำผิดพระพุทธเจ้าก็ต้องถามตุลาการนะ ตุลาการศาล นี่เคยผ่านศาลตุลามาเข้ามาบวช เออถ้าว่าภิกษุทำผิดอย่างนี้นะ ถ้าศาลบ้านเมืองเขานะเขาจะทำอย่างไร พระพุทธองค์ถาม พระท่านเหล่านั้นก็บอกว่าถ้าเป็นฆราวาส ถ้าเขาทำผิดเนี่ยเขาจะต้องตัดสินอย่างนี้ อย่างภิกษุขโมยสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ ด้วยราคาเพียงห้ามาสก ต้องปาราชิก อันนี้พระพุทธเจ้าก็ถามบอกว่า ภิกษุทำผิดอย่างนี้ไปขโมยไม้ของพระเจ้าพิมพิสารอย่างนี้นะโดยเจตนาอย่างนี้นะพลิกแพงอย่างนี้นะ ถ้ากฎหมายบ้านเมืองเขาว่ายังไง ตุลาการที่เขามาบวชก็บอกว่า ต้องประหารชีวิต ภิกษุจะเป็นใครก็ตามขโมยสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ด้วยราคาเพียงห้ามาสกตั้งแต่บาทหนึ่งขึ้นไป เจตนาขโมย โทษประหาร พระพุทธเจ้าอ้างอิงจุดนั้นแหละทีนี้ ก็เลยบัญญัติวินัยขึ้นมา ภิกษุใดก็ตาม ขโมยสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ด้วยเจตนา เพียงราคาตั้งแต่หนึ่งบาทขึ้นไปเป็นปาราชิก โทษประหารจากการเป็นพระ นี่แหละ อันนี้ก็คือพระองค์พระพุทธเจ้าของเราก็อ้างอิงถึงกฎหมายบ้านเมืองเหมือนกันเพราะนั้นพวกเราเข้ามาบวช ในพระพุทธศาสนา จะอ้างแต่หลักหลักธรรมวินัยอย่างเดียวไม่ได้ มันก็ต้องอ้างถึงกฎหมายบ้านเมืองของเขาด้วย แต่ตามไม่จริงหลักพระธรรมวินัยของเราละเอียดกว่านะ ละเอียดถี่ถ้วนกว่า แต่กฎหมายบ้านเมืองเรายังเขายังยืดหยุ่นออกไปอีกนะ นะตรงไหนหลวงพ่อที่มันยืดหยุ่น อย่างพระพุทธศาสนาท่านบอก ห้ามไม่ให้ภิกษุฆ่าสัตว์ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขานะคือศีลห้าเนี่ยห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตตั้งแต่มดดำมดแดง ตั้งแต่สัตว์ทั้งหลายต้องตหดตลอดถึงมนุษย์ ห้ามไม่ให้ฆ่าทั้งนั้น ถ้าฆ่ามดฆ่าสัตว์ที่ไรฉานปรับอาบัติปาจิตตีแต่ฆ่ามนุษย์ปรับอาบัติปาราชิกขาดจากการเป็นพระเนี่ยมันเป็นขั้นตอน แต่กฎหมายบ้านเมืองเขาเนี่ยยังยืดหยุ่นอีกนะ เออ เออฆ่ามดฆ่าปวกนั้นไม่ผิด ฆ่าหมูฆ่าไก่ถ้าฆ่าไก่ปลาเนี่ยที่เขาหวงแหนผิดกฎหมาย ถ้าฆ่าไก่ ตัวเองไม่ฆ่าไม่ผิดลักษณะอย่างนั้นแหละฆ่าหมูตัวเองก็ไม่ผิดถ้าฆ่าหมูป่าได้ผิด เขายังมีการพูดกันอีกแต่พุทธศาสนาเนี่ยบอกการฆ่าสัตว์ผิดทั้งนั้นเป็นอาบัติปาจิตตี นี่แหละ ถ้าจะว่าไปหลักของพุทธศาสนาเนี่ยแปลว่าเข้มงวดกวดขันกว่ากฎหมายบ้านเมืองพูดง่ายๆตัวอย่างยกตัวอย่างหนึ่งให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ฟัง แต่พวกตาหลวงพ่อพูดว่ากฎหมายพระวินัยของพระพุทธเจ้าเนี่ย เข้มแข่งขัดเข้มงวดกว่ากฎหมายตรงไหน พวกเราก็จะถามนะเนี่ยเราหลวงพ่อก็เลยชี้แจงให้ฟังประเด็นหนึ่งให้ฟังเพียงแค่นี้แหละ หลักพระธรรมเนี่ยห้าม มาทำคำสอนห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์เลยล่ะ แต่กฎหมายบ้านเมืองเขายังห้าม ฆ่าประเภทนั้นผิดกฎหมายประเภทนี้ไม่ผิดกฎหมายมันมีเนาะเขาให้ยืดหยุ่นออกไป นี่แหละ อันนี้ก็คือหลักธรรมคำสอนแต่ถึงยังไงก็ตาม เราก็ต้องมองดูทั้งสองฝ่าย ทั้งหลักพระธรรมวินัยด้วย ทั้งกฎหมายบ้านเมืองด้วยเพราะเราอยู่ในโลก ในอยู่ในกฎหมายของแต่ละประเทศ ก็ไม่เหมือนกันอีกเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะที่หลวงพ่อพูดทางนี้ทางนั้นให้ฟัง ก็เป็นแนวความคิด เป็นแนวความคิดเป็นการศึกษา เรื่องธรรมคำสอนหรือศึกษา โลกธรรม โลกทั้งโลกทั้งธรรม วิชาโลกและวิชาธรรม ที่หลวงพ่อบอกกล่าวให้พวกเราท่านทั้งหลายให้มองแต่ที่ยังไงให้ อยู่ในกฎกติกาของ โลกของชุมชนและสังคม อยู่ในหลักพระธรรมวินัยถึงจะโง่ ยังไง ถึงจะโง่แสนโง่ขนาดไหนก็ตาม ให้อยู่ในหลักพระธรรมวินัย ถึงจะฉลาด เฉลียวฉลาดปราดเปรื่องขนาดไหนก็ตาม ก็ให้อยู่ในกรอบของกฎหมายบ้านเมืองและกรอบศีลธรรม พระวินัยของพระ ถ้าเป็นพระนะก็อยู่ให้อยู่ในกรอบวินัยของพระ นี่แหละ ถ้าหากว่าทำอย่างนั้นได้ ถึงจะเป็นฆราวาสญาติโยมก็น่าเคารพนับถือ ถ้าเป็นพระก่อนน่าเลื่อมใสศรัทธา พอปฏิบัติอยู่ในกรอบของศีลธรรม เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราท่านทั้งหลายให้มองเอาไว้นะ ให้อยู่ตามกรอบศีลธรรมอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว วันนี้เป็นวันพระหลวงพ่อก็ได้พูดเรื่องศีลธรรมจริยธรรมการประพฤติปฏิบัติตนอย่างไร ให้อยู่ในกรอบให้กับพวกเราท่านทั้งหลายได้ฟังได้ศึกษาตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรนะท่านี้นะ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปากาปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนาราโสยถามณิโชติระโส ยถา ติโย วิวาชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมา เต ภวัตวันตรายโย สุขีทิ ยุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิ สานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภารารัตนัตยานุภาเวนา
รัตนัตยเตชะสา
โด คาโลคาปยาเวลาโสกาสัตุจุปัทวา อาเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโต สายาสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังบลัง เสริอายุเจวันโนจามโภคังวุฒิจยสวา สัตวัสสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลัง ราคันตุสัพพเดวตา สัมบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเดวตา สัมบาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเดวตา สัมบาสังขานุภาเวนะสดาโสที ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟัง พระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง เฟซบุ๊ก และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถดาวน์โหลดและรับฟัง พระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน หลวงพ่อสิงห์ทองธรรมวโร หลวงปู่ล่าเขมะปะโต และหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ชื่อหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสังละพะเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมมีปัญญา